สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นาวามาทำอะไรครับ
หนูนี่มาทำเปลี่ยนน้ำกบ
เปลี่ยนน้ำกบ ให้กบอบครับ
ให้กบอบครับ
ดูตัก
ว่า
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้มาตักกบเลยเมื่อกี้
เหรอให้ตักดูซิตักให้ดูดิ
ใช่ ว้ายมันไปไหนอ่ะ
นั่นกบน้อยเยอะเลยนั่น
ตัวนี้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 
กบ
ว้ายมันจะไปไหนเนี่ย ฮะมันจะไปไหนจะไปไหน
ตัก
นั่นไหนนั่นนั่น ก็จะตักแล้ว
แล้วให้ยายสุดกินไหมกบอบอ่ะ
ไม่ให้กบ
ฮะไหนพูดสิ
ไม่ ให้กิน
ทำไมอ่ะ
เลี้ยง
เลี้ยงทำไม
จะเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้ทำไมอ่ะ
เลี้ยงไว้สิ
ไหนหันหน้าไปดูพ่อ
น่ารัก
ฮะ
เฮ้ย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 
น่ารักเหรอ
มันไปไหนของเขาวะ มันไปไหนอะ มันไปไหนของเขา
เลี้ยงกบ
มันไปไหนของเขาเนี่ย
คนมาเยอะเลย
มันนอนอะไรอะ
โอเคงั้นบ๊ายบายก่อนฝากอะไรบ้าง
บ๊ายบา
ฝากอะไรบ้างครับ
ย ฝากกดกระดิ่ง ช่องสุดนาวาด้วยครับ
มอง ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ